สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์นะจ๊ะก็มาพ้อกับแอดมินในวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะจ๊ะแอดมินก็มีแนวทางดีๆตัวเด็กปังๆเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยนะจ๊ะแนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะจ๊ะซึ่งวันนี้ก็เป็นหวยสัญจรพี่น้องก็ไปสัญจรอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนสิไปรับชมรับฟังเนาะจ้าแอดมินก็ขอกำลังแห้งใจจากพี่น้องสุภูสุคนเนาะจ้าด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนเนาะจ้าพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้าส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห้งใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสุภูสุคนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางก็ได้พี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของทะเลใจกันก่อนแล้วจ้ะซึ่งชุดนี้ก็เป็นชุดเต็มเนาะจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชุดสามโตเนาะจ้ะก็ให้มาสี่หางพี่น้องนั่นก็นั่นก็คือแปดเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดศูนย์ แปดเจ็ดแปด แปดเจ็ดเก้าจ้ะต่อโดยแนวทางจุดสองโตให้ไปที่เจ็ดศูนย์ เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดศูนย์ แปดเก้าและสองเก้าจ้ะงวดนี้วิ่งรูดไปที่แปดกับเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเน้นให้ไปที่แปดกับเจ็ดจ้ะ สองตัวบนเน้นให้ไปที่เจ็ดศูนย์กับแปดศูนย์นะพี่น้องเด้อเน้นบนเจ็ดศูนย์และแปดศูนย์เน้นล่าง ให้ไปที่เจ็ดแปดกับแปดเก้าจ้ะเน้นล่างเจ็ดแปดและแปดเก้านะพี่น้องเด้อแนวทางของทะเลใจเนาะจ้ะ มาเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดเนาะจ้ะก็เป็นแนวทางของแอดทะเลใจเช่นเดียวกันนะจ๊ะซึ่งก็เน้นสามโตเม็ดเดียวเนาะจ๊ะนั่นก็คือแปดเจ็ดแปดเด้อพี่น้องเด้อสามโตเม็ดเดียวให้ไปที่แปดเจ็ดแปดตัดสองโตเจ็ดแปดจ้ะสามโตเม็ดเดียวหนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะจ้ะแนวทางของทะเลใจจ้าแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้ะ ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้ะนั่นก็คือ แนวทางของแอดนอหนูรู้เรื่องเนาะจ้ะ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะจ้ะซึ่งชุดนี้ก็เป็นชุดเต็มเด้อพี่น้องเด้อชุดเต็มเนาะจ้ะ ชุดสามโตเนาะจ้ะเพิ่นก็ให้มาที่เก้าเจ็ดสอง เก้าเจ็ดแปด เก้าเจ็ดเก้า ศูนย์เจ็ดสอง ศูนย์เจ็ดแปด ศูนย์เจ็ดเก้า ศูนย์เจ็ดสาม ศูนย์เจ็ดห้า เก้าเจ็ดสามและเก้าเจ็ดห้าเนาะจ้ะชุดเต็มบนพี่น้องต่อโดยแนวทางสองตัวล่างนั่นก็คือเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าและเก้าเก้าจ้ะเก้าศูนย์ ศูนย์เก้าและเก้าเก้าเด้อพี่น้องเด้อชุดเต็มของแอดนอหนูรู้เรื่องเนาะจ้ะแค่ไปเบิ่งจุดไปเบิ่งกันเด้อจ้ะ บ่ว่าจะเป็นแนวทางของทะเลใจเนาะจ้ะสามตัวเม็ดเดียวเนาะพี่น้องแค่ไปเบิ่งจดไปเบิ่งกันเด้อจ้ะแอดมินรวบรวมข้อมูลมาให้เบิ่งแล้วก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันเด้อพี่น้องเด้อท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสตินะจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะจ๊ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้อง และแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้า การลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของและพี่น้องเด้อจะจะถือแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมันๆกันทุกคนเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าเราจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า